คือตอนนี้ก็ถามว่า happy คือมีคนคุยค่ะ ก็
อายุเท่าไหร่
ใช่ไหม เด็กกว่า เด็กกว่า
ว้า
เด็กกว่าเด็กกว่า
ยตายแล้วยังเด็กว่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เด็กกว่ามาก แต่ก็เด็กกว่า
แล้วเนี่ยคือยี่สิบเก้าเนี่ยคนยี่สิบเก้าเนี่ย
เออเออ
นี่คือคนเปย์รถสปอร์ตจริงเหรอ ฮัลโหลชาว Bangpoon Campus และแก๊ง YOKRADA วันนี้เราอยู่กันที่ Pink Area Beauty Cafe ของน้องแอร์ ภัณฑิลานะคะหรือว่าน้องแอร์ สตอเบอรีชีสเค้กแอร์
อายสวัสดีค่ะ
เธอเอ้า สวัสดีค่ะเอาเธอฉันอุตส่าห์ใส่สีชมพูร้านชื่อ Pink Area
ก็มีแบบว่าเออ Pink Area
อ๋อเหลือบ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 ชมพูเหมือนกัน
เหลือบเหลือบข้างในชมพูกว่านี้
หมายถึง
หัวใจ
อ๋อ
อ้ายตกใจอะสิตกใจอะสิ
ไม่ใช่คิดว่าผิวชมพู
อ๋อผิวชมพูอ่ะผิวชมพูได้
จะคุ้นๆกับแอร์ตอนที่หน้าแบบหวานๆเด็กๆใสๆตอนนี้เป็นสาว
มันเรียกว่าอย่างนั้นไม่ได้นะ อันนั้นคือสมัยเด็ก อันนี้คือแก่
อืม
อันนี้คือแก่
อืม
อันนี้คือแก่
ไม่แก
แก่จ่ริงๆ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปอ่ะตอนนั้นประมาณอายุแบบสิบแปดสิบเก้าอ่ะ
แอร์เดี๋ยวถ้าแอร์บอกว่าแอร์แก่เนี่ยแอร์ช่วยเกรงใจพี่ด้วยแต่หน้าเธอสวยมากนะตอนนี้เนี่ย
จริงเหรอ
หน้าเธอแบบเธอตาวาวขนตาฟูแบบว่าเออแบบ
อุ้ย
ดูดีมาก
ตอน
เออหรือว่ามีความรักปิ้งปิ้ง
ก็แบบนี้นึงอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึง
<laughs> ก็แบบเออนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูดูร้านหน่อยดีกว่าร้านน่ารักมากจริง
จริงๆร้านเราอ่ะจะปิดรับออเดอร์ประมาณสักทุ่มครึ่งสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้า ว อ๋อค่ะแต่ว่าร้านเปิดถึงถึงกี่โมง
ใช่แต่อันวันนี้ จริงๆ maximum คือสามทุ่มแต่ว่าถ้ามีลูกค้าค้างอยู่ก็คือจะจะเปิดค่ะ
อุปกรณ์อุปกรณ์แน่นนะคือนี่คือแบบร้าน
แน่นมาก
feel แบบว่าเปิดแบบมืออาชีพแล้วแหละ
ครบวงจร
ครบวงจรแล้วแหละ
คุณดูอุปกรณ์อุปกรณ์นะคะของเราเนี่ยก็คือแบบว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบพวกสปงสปา
อ๋อ
ก็มี
ค่ะ
มีเครื่อง sterilize นะคะ ก็มี
ฆ่าชงฆ่าเชื้อ
ใช่อย่างดีเพราะช่วงนี้เนาะก็ต้องยังต้องระมัดระวังกันอยู่
อ่ะโอ้
สีเยอะมาก
จริงก็เฉพาะนี่สีฟ้าอย่างเดียวก็ปาเข้าไปกี่เฉดเข้าไปแล้วใช่ไหมสีชมพูอีก
ใช่ แล้วคือคนละยี่ห้อก็คนละเฉดเห็นไหม
เออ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 
อ่ะอันนี้ก็คือสีฟ้าของยี่ห้อนี้ อันนี้คือสีฟ้ายี่ห้อนี้อีสีสีฟ้ายี่ห้อนี้
เดี๋ยวได้ทำไหม
เดี๋ยวได้ทำเดี๋ยวพาพี่ออกมาทำนะ
โอ้
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนก่อน
อาปามีข้างบนอีก
อันนี้มีสองชั้นนะคะ
ข้างบนเป็นอะไรคะ
ข้างบนเป็นเอ่อในส่วนในโซนของการทำผมนี่
เอาเสื้อเสื้อ fur นี่คือ
เสื้อแอร์เอง
เสื้อ fur เอาไว้ทำอะไรเหรอ
หา prop หา prop บางทีคนก็มาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อใส่ได้ไหม
ใส่ได้ใส่เล่นได้
เอ้ยมาใส่เลยได้ไหมล่ะ
เออถ้า เออ ใส่เดินได้เลย
เออ
ก็นึกว่าใช่ค่ะ
เลิศ โอ้ นี่หลายโต๊ะหลายเก้าอี้ด้วยอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือโซน เออเขาเรียกว่าอะไรสระผม นี่
โอ้ผลิตภัณฑ์เยอะแน่นให้เลือกเยอะ
ใช่ เยอะมาก อันนี้คือเตียงในในส่วนของการต่อขนตา lifting ขนตา lifting คิ้วก็มีนะ
อ๋อ
สักคิ้วสักปากก็คือในห้องนี้เออ
เอออันนี้อันนี้เอาไว้ทำผมใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นมีอยู่สี่ seat ด้วยกันค่ะ ก็คือทำผม
ดูดิ
ก็อยากให้แบบเออถ่ายรูปสวยๆ เวลามาเงี้ยกระจกกระจกอะไรเงี้ยออกแบบให้มันเหมือนเป็นลู่วิ่ง เหมือนเป็นโรงเรียนมัธยม ดูเป็นแบบ high school มีแป้นบงแป้นบาสเห็นไหมมีลูกเทนนิสคุณแม่คุณแม่นึกออกไหม
เออ ทำไมเป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้
อยากให้มีความชมพูอ่ะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันดูแบบแปลกใหม่ในเรื่องของในเรื่องของ
อ่า
คนสมัยเนี้ยชอบถ่ายรูปแอร์ก็รู้สึกว่าเออแอร์อยากทำออกมาแล้วมันแบบเหมือนได้ถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ให้มันมีจุดที่เขาเอาไว้เช็คอินถ่ายรูป
ใช่ จะนั่งถ่ายรูปในกระจกมันก็ยังดูสวยอะไรอย่างงี้ไงเอาละค่ะและตอนนี้นะคะก็พร้อมแล้วสำหรับการทำเล็บ
จ้ะ
เออเดี๋ยวเรียกให้เลย
มา
นอสอ เชิญเลยค่ะ
นอสอคืออะไรอ่ะ
น้องน้องสาวเออน้องสาวน้องสาว
อ๋อน้องสาวย่อไปอีกย่อไปอีก
ย่อเพื่อเออนี่ดูสินางใจทำคริสต์มาสเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยอันนี้น่ารัก
นี่น่ารักนะ
แล้วถ้าเล็บสั้นจะทำได้เหรอ
ได้ พี่หยกพี่หยกอยากได้นี้
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ ขอดูเล็บนิดนึง ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
มันแรงอ่ะ
เล็บไม่น่ารอด ดูเขาจริงใจขนาดไหน
ในระหว่างที่น้องๆเนี่ยนสเขาไปหยิบสีทาเล็บมอยได้ตอนนี้พี่หยกมีแฟนหรือยังคะ
พี่ต้องมาถามแอ
อ๋อหรอหรอหรอนึกว่านึกว่าเออ
ร์โอ้โห นี่ร้านนี้เปิดมากี่สิบปีละ
อุ้ยยังพี่หยกเปิดมาจริงๆก่อนโควิดนิดเดียวเองอะเมื่อเมื่อต้นปีอะค่ะคือหมายความว่าเพิ่ง
เอาเหรอ
renovate เสร็จถึงแม้ว่าร้านเราจะเปิดใหม่แต่ว่าฝีมือน้องๆเขาไม่ธรรมดา
อ่ะ ได้มือดีมาในช่วงเวลานั้นแล้วก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสไป
นี่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าแล้วเรื่องหัวใจล่ะตอนนี้สีอะไร
อ่า หัวใจเลยเหรออยากพูดเรื่องอื่นอีกอะไม่มีเรื่องเลยอะ
โอ้ยเอาอันนี้ก่อนหน่อยอยากรู้เรื่องนี้แหละมานี่เนี่ยหัวใจสีชมพูขนาดไหนชมพูเบอร์ไหนชมพูเฉดไหนอ่า
อ่า เอ อเสร็จไหนเหรอคือตอนนี้ก็ถามว่า happy คือมีคนคุยค่ะก็คุยเฉยๆ
อ๋อ
คือแบบพาแต่ว่าแอร์เป็นคนนี้เป็นคนที่เวลาที่มีใครมาจีบเราเราจะพาไปเจอเพื่อนตลอด เพื่อนว่ายังไง
อ่า ให้เพื่อนช่วยสแกน
ให้เพื่อนช่วยสแกนให้โดยเฉพาะเพื่อนตุ๊ดมันก็จะมีความแบบว่า
เรดาร์ก็จะชัดหน่อยอย่างเงี้ย
มึงกูว่าคนนี้ไม่ work ไอ้ไอ้มาตูมมึงคนนี้ไม่เอาหรืออีเฟิร์นก็จะแบบตรงๆก็คือถ้าผู้ชายมาไม่ดีก็คือ
อ่า อ่าอ่า อ่า
อีเฟิร์นเหวี่ยงใส่เลยแล้วผู้ชายก็จะกลัวเพื่อนเราแล้วผู้ชายก็หายไปเอง
อืม Survivor คนปัจจุบันนี่แหละ
อืม
เป็นยังไง
ก็เป็นคนนอกวงการนะก็ปกติทั่วๆไปเลยอะ
อืม นอกวงการบันเทิงแล้วเขาอยู่วงการไหน
ทำธุรกิจทั่วๆไปเลยค่ะ
อ่าเป็นนักธุรกิจ
อ่าใช่นะธุรกิจ
อืม
แต่แอร์มีความรู้สึกนี้นะว่าแอร์เป็นคน ไม่ชอบคนในวงการเวลาเรารู้สึกว่าเราอยู่คนในวงการเหมือนเห็นตัวเองอีกคนนึง
อ่า
ถามว่ามันเข้าใจกันไหมเข้าใจแต่ในเรื่องของเวลา
อ่า
แอร์ไม่มีหมายความว่ามันกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีเวลาทั้งคู่
อืม
คือแอร์ไม่มีเวลาอยู่แล้วแอร์ต้องการคนที่แบบเฮ้ยแอร์วันนี้ว่างไหมเดี๋ยวมารับไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอายุเท่าไหร่
ใช่ไหม เด็กกว่าเด็กกว่า
ว้า
เด็กกว่าเด็กกว่า
ยนางกินเด็กว่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เด็กกว่ามากแต่ก็เด็กกว่าเอ
เด็กกว่าเด็กเท่าไหร่สักเท่าไหร่สักเท่าไหร่
อ สี่ปี
ไม่มากหรอเนี่ย
มากเหรอ
สี่ปีเลยเหรอ
มากเหรอ ไม่เห็นมากเลย
เธออายุเท่าไหร่
สามสามไง
วันนี้ยังไม่ถึงสามสิบเลยสิ
ยี่สิบเก้า
ใช่ไหม
อืม
ก็กรุบกริบเนาะก็กรุบกริบ
ก็ แอร์ชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่อะ
อ่าอ่าอ่า
เคยเคยคุยกับเด็กแล้วแบบเด็กจริงๆอะ
เด็กที่เป็นเด็กกับผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กเพราะฉะนั้นก็เลยเอาว่าเท่าไหร่ก็ได้แต่ดูเป็นผู้ใหญ่
คือหมายความว่าวิธีคิดอะแอร์ไม่ได้มองที่ตัวอายุเลยแต่แอร์มองที่แบบว่าวุฒิภาวะ
เออเออเออ เออเออ อ่
มันมีนะมันมีที่แบบว่าเด็กจริงๆมาแบบเหมือนคุยกับเราแล้วแบบ เฮ้ยอะไรอ่ะแบบ feel เงี้ยเราก็จะแบบเอออยากแบบว่าอยากรับบทนางเด็กอ่ะนึกออกว่า
เออเออ บทนี้มันต้องเป็นฉันทำ
เอออ่ะถูกปะ
เธอจะมาแย่งฉันทำทำไม
ผู้หญิงก็ต้องทำเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันเกิดแล้วเธอไม่มาหาเราเลยบอกอะไร
เฮ้ยแอมทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วนางพูดอะไรอะไรอะไรแก่แล้วอะไรอะไรเป็นอะไร
<laughs> ตกลงเขาเป็นใครเนี่ย ชื่ออะไร
เขาก็เป็นคนนอกวงการจริงๆไอ้มะตูมอะพูดบ่อยสารแหน่พูดแบบว่า
เออ
สาเหตุที่แอมไม่อยากจะแบบระบุชื่อเขาหรืออะไรชัดเจนมากๆอ่ะมันเป็นเพราะว่า คือแอร์ยังอยู่ในช่วงที่แอร์อยากแบบ อยากศึกษาอยากมั่นใจแล้วค่อยพูด
อืม แล้วเนี่ยคือยี่สิบเก้าเนี่ยคนยี่สิบเก้าเนี่ย
เออเออ
นี่คือคนเปย์รถสปอร์ตจริงเหรอ
เพอเจอร์
เอ้า
อีมะตูมบอกไง
ก็ใช่ไงก็มาจากนั้นแหละ
คือมะตูมอ่ะเดี๋ยวแอร์จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนขออนุญาตพูดคำหยาบได้ว่ารายการนี้กระเทยเท่ากับ ค่ะเพราะฉะนั้นเวลากระเทยพูดอะไรอย่าไปเชื่อ แรกก็แล้วมันพูดออกรายการอ่ะแล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า แล้วจริงไหมอ่ะ
นึกออกป่ะ ไม่จริง
รถสปอร์ตหรือเปล่า
ถามอีน้องพี่เคยมาอะไรนอกจากรถตู้พี่ไหมมารถคันเดิมตลอดไหนใคร
เอาแล้วรถเลยอ่ะงั้นรถงั้นไม่เอารถสปอร์ตรถไหมมีรถไหม
ไม่มี
เปย์รถหรือเปล่า
ไม่มี
อะไรโอ้โหเต้าข่าว
บ้าเหรอไม่มี
เอาแล้วมะตูมมาจากไหน
เพอเจอร์ไงกระเทยเท่ากับ คือสมมติว่าแอร์ซื้อนาฬิกาใหม่มันก็ ผู้ชายซื้อนาฬิกาให้เหรอ
อันเนี้ยเหรอเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
นานแล้วอันนี้สมมุติว่าเป็นเรือนนี้ เอ้ยผู้ชายซื้อนาฬิกาเหรอมะตูมกูซื้อเอง ระดับกูนะแอร์ คอนโดที่มึงเหยียบอยู่ผู้ชายซื้อให้กู
ว้า
เพื่อเพื่ออะไร
แล้วของมะตูมเนี่ยจริงหรือเปล่าที่เขาบอกเป็นพระเอกเป็นพระเอก
พระเอกก็มีแต่ที่พูดชื่อมาทั้งหมดไม่ใช่
โอ้
แต่มันก็คงเป็นแบบ puppy love แบบคุยแบบน่ารักน่ารักเฉยๆอย่างนี้
รุ่นนี้ยัง puppy love กันอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยมันก็มีเขาก็มะตูมก็แบบมะตูมจีบเขาก่อนเลยไงมะตูมมันก็แบบชัดเจนน่ะคือเอางี้นะอันนี้คือสิ่งที่มะตูมบอกแต่อย่าลืมกระเทยเท่ากับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มะตูมพูดอาจจะไม่จริงก็ได้เขาอาจจะมาแบบว่าในมุมที่เอ้ยพี่มะตูมชวนมากินข้าวเฉยๆก็ได้แต่มะตูมมามโนไงผัวมโนไงแล้วก็มาคุยกับทุกคนว่ามึงมึงกูจีบเขาอะเขาแบบรับรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อุ้ยขอโทษ
อ่า อืม ไม่ไหวแล้วมะตูมมะตูมเละแล้วเนี่ย
จริง
เห็นถ่ายรูปชุดว่ายน้ำลง ไอ จี ไหนเล่าเล่าสิเล่าเลย feel ไหนมั่นหรือว่าไง
หลักๆนะเอาจริงนะขายชุดว่ายน้ำ
อ๋อ
มีแบรนด์ชุดว่ายน้ำของตัวเอง
แบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไร
beauty and the beach dot th ค่ะใน Insta
Beach ชายหาดนะ
ใช่
อ่า
ก็ขายออนไลน์กำลังจะขายปุ๊บ
เออ โควิดถล่ม
โควิดมาตกใจมากแล้วอ้าวแล้วใครจะเที่ยวไม่มีใครเที่ยวอ่าใส่ชุดว่ายน้ำอยู่บ้านไปเลยจ้าถ้าอย่างนั้นแอร์ก็คือใส่แล้วก็เดินเลย
สร้างคอนเทนต์ไปเลยว่าชุดว่ายน้ำไม่ต้องไปที่บีชก็ได้
เออ ใครคิดถึงชุดว่ายน้ำก็คือสั่งได้เลยอย่างนั้นเลย
อยู่บ้านก็ได้ อ๋อนี่ฟังดูนี่ทำหลายอย่างมากนะดาราพิธีกรนางแบบเจ้าของธุรกิจนี่เปิดลงเปิดร้านเป็นหุ้นส่วนทำนู่นทำนี่อยากทำอะไรอีก
อืม อืม จริงๆแอร์มีความฝันอีกสองอย่างที่อยากทำ
อีกสอง
อีกสองอย่างในอาชีพของแอร์คือหนึ่งหนูอยากขายอาหารเสริมหรือครีมที่มีตัวแทน
อ่า
อีกอันนึงคืออยากทำ channel เป็นของตัวเอง
Channel
YouTube
อ่า
แอร์เคยเกริ่นแล้วก็เริ่มทำแล้วมีรายการมีหัวข้อคิดเองจ้างครีเอทีฟมาแล้วออกกองไปได้สองรอบพี่พับก่อนเลยไม่ต้องตัด
ทำไมอ่ะ
ให้ตังค่าตัดไปแล้วด้วยนะ
เออ
ไม่ต้องตัดทำไม่ไหว
เอ้า
คือรู้สึกว่ามันต้องการความต่อเนื่องอ่ะ
อืมอืม
การทำแบบ YouTube อ่ะมันไม่ใช่ทำมาวันนี้อยากทำพรุ่งนี้เหนื่อยไม่ทำไม่ได้
อืม
คืออย่างงานอันเนี้ยเราเวลาเรามาทำงานกันอย่างเงี้ยมันเหมือนเรามีเจ้านายที่ชัดเจนเลยแอร์ต้องไปที่นี่ที่นี่ที่นี่วันนี้กี่โมงแต่ YouTube มันเหมือนเป็นเจ้านายตัวเองพรุ่งนี้ได้เปล่าเหนื่อยอย่างเงี้ย
เธอพูดขนาดนี้ย้อนกลับไปเรื่องคนหนุ่มอายุยี่สิบเก้าเอาเวลาไหนไปให้เขา
อืม เขาต้องเข้าหาเราค่ะแอร์จะอยู่ที่ไหนก็ตามคุณต้องมีหน้าที่แบบอยู่ไหนหรอกินอะไรยังอย่างงี้แอร์ไม่ต้องโทรไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอย่างงี้หรืออะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นแฟนหรือยัง
ยังไม่ได้เป็นแฟน
ก็ยังอีก
เขารู้แต่เขารู้ตัวเขารู้สถานะตัวเขาเองอยู่แล้วแต่แอร์จะลากเขาไปไหนมาไหนด้วยค่อนข้างที่สมมติจะเยอะสมมติว่าจะไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะลากเขาไปด้วย
อืม ตกลงกี่ปี
รู้จักจริงๆอ่ะประมาณสองปีกว่าแต่ว่าเริ่มคุยกันอย่างแบบเฮ้ยเริ่มจริงๆจังๆแล้วอะเริ่ม
ขยับสถานะ
เริ่มเนี่ยตั้งแต่ออกสื่อมาน่าจะเป็นประมาณสักเกือบปี feel อย่างนั้นอะ
โอ้ก็พอสมควรอยู่ปกตินี่ก็รุมกันขนาดนี้ไหมเนี่ยแอร์
ใช่ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างแอร์ทำลายแบบเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องให้เขาแยกไม่งั้นก็คือคนเดียวทำสี่ชั่วโมงก็ไม่ไหว
คือเราถ้ารุมกันขนาดนี้นี่คืนนี้พี่ล้มละลายไหมเนี่ย
เบาๆไม่เท่าไหร่
เบา
ราคาแอร์น่ารักอ่ะมือใช่ไหมอ่ะทาสีใช่ไหมจริงๆอย่างตอนนี้ค่ะก็คือมีโปรโมชั่นอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อย่างมือพี่หยกนี่ก็คือสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อโอ้โห
สีเจลคุ้มอยู่
สี่ร้อยเก้าสิบนิ้วเดียวเหรอ
สิบนิ้วโว้ย
อ๋อสิบนิ้วสิบนิ้วสี่ร้อยเก้าสิบ
เออเอาอย่างพี่หยกจะทำสปาเท้าใช่ไหม
อ่า
สปาเท้าเต็มชุดทาสีเจลเท้าอยู่ที่พันสองเก้าสิบ
อ่า
ก็โอเคราคาน่ารัก
เดี๋ยวช่วงนี้ขอเวลาส่วนตัวกับบรรดานสทั้งหลายก่อนนะคะ และเดี๋ยวดูผลงานของนสของ Pink Area ที่นี่กันทีหลังอีกทีหนึ่งนะ
อ่า ได้เลยค่ะ
อาโชว์หน่อยนี่เสร็จแล้ว
เทเดนอุ๊ยเท้ามีเท้ามีคุณแม่อ๋อไม่ต้องเหรอไม่ต้องไม่ต้อง
จะยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกเท้าด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามี insert ไปแล้วเขามี insert ไปแล้ว
อ๋ออ๋อ insert ไปแล้วอยากจะโชว์สวยมากเลยอ่ะ
โชว์แต่มือไปก่อน
อันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งทำต่อ
อ่า
อีกสองชั่วโมงอย่างที่บอกไปแล้ว
คือมันต้องมีกระบวนการมันต้องใช้เวลา
ใช่ของแอปเพนด้วยไงของคุณแม่ก็เออใส่ๆเพราะว่าต้องเล่นเปียโนด้วยแล้วก็ต้องทำอาหารด้วย
ดูสวยอ่ะวันนี้ก็มาทำเล็บกับแอร์แล้วได้พูดคุยกับแอร์หลายเรื่องเลยนะคะ
เออ ค่ะ
ฝากร้านแอร์เลยดีกว่าร้านเล็บสวยๆแบบนี้
ได้เลยค่ะก็อย่าลืมมากันได้นะคะที่ร้าน Pink Area ค่ะสามารถเข้าไปดูใน Instragram ได้เลยนะคะ at sign Pink Area Beauty Cafe นะคะหรือว่าใน Facebook Fanpage ก็ได้นะคะ ก็มีทั้งบริการทำเล็บ ทำผมสักคิ้ว สักปากต่อขนตา lifting คิ้ว ครบจบทุกอย่างในเรื่องของความสวยความงามรวมไปถึงใครคนไหนที่อยากจะมาถ่ายรูปนั่งกินขนมหรือว่าเครื่องดื่มอร่อยๆที่คาเฟ่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ
อืม
ร้านอยู่ที่ซอยลาดพร้าว
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ก็อยู่ระหว่างซอยนาคนิวาสซอย สาม กับซอย ห้า หลังร้านนะคะ ก็มีบริการที่จอดรถก็แวะเวียนกันมาได้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะพาไปคุยกับ celebrity คนไหนที่สวยๆ ขนาดนี้อีกหรือเปล่าติดตามในบางพูนแคมปัสกับรายการหยกรดานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วู้